สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะฮะมาชิมก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีคนแนะนำมาว่าร้านนี้พริกเผ็ดมากนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือพริกเผ็ดสูตรดั้งเดิมอยุธยาราคาแค่ 20 บาทนะฮะที่เนี่ยคืออำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะฮะถ้ามาจากวัดโรงช้างเนี่ยร้านจะอยู่ก่อนถึงสี่แยกเจดีย์หักนะครับหรือว่าถ้ามาไม่ถูกเปิดแผนที่นำทางมาเลยตามชี้นี้เลยนะครับ จะเป็นน้ำตกหมูนะครับ มีลูกชิ้น มีหมูหมักนะ
แล้วก็ตับค่ะ
แล้วก็ตับนี่ที่เขาบอกว่าพริกเผ็ดตัวนี้นะครับโอ้ดูจากสีแล้วสีออกดำๆหน่อยๆเป็นพริกขั่ว เป็นพริกขั่วนะครับ ขายวันไหนมั้งครับพี่
ถ้าเป็นรอบเช้านะคะ ก็จะเปิด 8 โมงครึ่งถึง 3 โมงครึ่งอยู่ทุกวันจันทร์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดรอบเย็นที่ร้านเปิดเพิ่มก็คือ 5 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มจะหยุดวันอาทิตย์และวันจันทร์ค่ะ เบอร์โทรที่ร้านนะคะ
เบอร์โทรละ
เพื่อสอบถามเส้นทางก็ 089 ค่ะ 162 4413 ค่ะ
นี่เราเริ่มจากเผ็ดน้อยก่อนนะครับ20 บาทนะ ก็มีหมู มีลูกชิ้นนะครับ นี่ไข่ออนเซนนะฮะมีหมูมีตับนะครับน่าทานมากๆนะฮะแล้วก็นี่เป็นเล็กแห้งเล็กแห้งนี่ก็เผ็ดสุดเลยนะครับโอ้ดูสีดิคุณเนี่ยมันดำๆแดงๆสีมันเข้มข้นมากนะครับมาม่ามีเครื่องปรุงมาให้ด้วยนะครับใครจะใส่ก็จัดไปเลยนะฮะนี่ ชิมน้ำก่อนนะเผ็ดน้อยนะ อ่ะ เอาละหมูชิมหมูได้หมูนุ่มหมูนุ่ม เปรี้ยวนำติดเค็มปลายๆแล้วน้ำนัวมากนี่ฮะ ชิมเส้นหน่อยเส้นหน่อยไป รสชาติดีรสชาติดีโอเคผักฟรีนะครับไม่อั้นนะครับตักได้เลย นี่คือพริกของเขานะครับสีออกดำๆนะ แห้งก็จะมีถั่วด้วยนะ ผมไม่ปรุงอะไรเลยนะเพราะเขาปรุงมาให้แล้วเขาบอกแนะนำให้ชิมก่อนมาละเหงื่อมาละ ต้องอย่างนี้ ดูสีดิคุณมา เผ็ดสุดเลยนะเนี่ย มันไม่ได้เผ็ดมากนะมันออกจี๊ดๆอ่ะกินคั่วๆไม่ไหม้เราเพิ่งกินคำแรกนะถ้ากินหลายๆคำผมว่าเอาเรื่องอยู่อันนี้ก็จะเป็นเผ็ดๆหวานๆนะครับเพราะเขาใส่น้ำตาลมานิดนึง ไม่ปรุงก็ได้นะไม่ปรุงก็รสชาติดี คือมันไม่ได้เผ็ดแสบนะแต่มันเผ็ดร้อนนะครับมาแล้วนี่กินแห้งไปนะ <laughs> เอามา เรามาลองเส้นหมี่ดีกว่าโอ้โห ดูสีดิคุณแล้วน้ำคลุกคลิกด้วยนี่นะ ไป เฮ้ย เอาเลยเว้ย ใครยังไม่สะใจเขาก็มีพริกที่โต๊ะให้เติมนะเป็นพริกแบบเดียวกันนี่แหละ นะครับ ออนเซ็นเท่าไหร่นะพี่50 50นี่นะครับ50 บาทนะฮะดูดิน้ำมาแบบเข้มข้นอ่ะเรากินกับไข่เลยดีกว่านี่ราดอย่างนี้ โอเค ไข่แดงเยิ้มๆบวกกับพริกหอมๆได้ มันไม่ได้หวานนำนะมันจะเป็นเปรี้ยวๆเค็มๆนะครับ เอามาม่าแล้วกันสุดท้ายแล้วเขามีเครื่องปรุงมาให้ด้วยใส่ไปเลย เราจะใส่พริกเข้าไปอีกจริงๆถ้าใส่ไปมันก็จะเค็มเพิ่มนะ <laughs> โอ้ยมา ไปจัดไปครับ พอใส่เครื่องปรุงไปก็จะได้รสชาติอีกแบบแต่อย่าใส่เยอะนะเค็มเพราะว่าน้ำเขาขลุกขลิก <laughs> สีมันแบบเข้มข้นมาก ถือว่ารสชาติดีนะครับเผ็ดพอทนได้ไม่ได้แบบเผ็ดทรมานนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เผ็ดกว่านี้คุณก็ใส่พริกเติมเข้าไปอีกนะครับรสชาติดีครับมาได้เลยนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวพริกเผ็ดสูตรดั้งเดิมอยุธยาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับมาไม่ถูกเปิดแผนที่นำทางมาเลยวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องเอียงซ้าย Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับมา ทิ้งท้ายเล็กพร้อมกากหมูคำโตๆทิ้งท้ายหน่อย เอา